สาว
ช้าก่อนทุกคน นี่ไม่ใช่รหัสผมนะครับ นี่คือรหัสของน้องคนนี้นะครับ นี่ผมยืมเข้ามานะฮะก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณจากใจนะที่ให้ผมให้ยืมรหัสมานะวันนี้ก็ โอเค ขอบคุณมากนะฮะนี่ผมขึ้นได้แล้วนะฮะ ไปกันต่อครับผม
เอาละครับเพื่อนๆน้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่อยู่พลคามีเทเช่นเคยผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม rock fruit เอ้ย rock Piece แล้วนะครับผมอ่าอันนี้เรามาทำให้ผมอันนี้เรามาสรุปอัปเดตทั้งหมดที่ผมทราบมานะครับที่เราทราบมาตอนนี้นะฮะน้องๆเพราะยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาอีกนะอันนี้คือสรุปนะฮะ นะฮะมากันเลยครับผมไม่เสียเพื่อเป็นการเสียเวลาผมสรุปแรกนะฮะผมอัปเดตแรกนะฮะก็ ก็เป็นการเพิ่มค่าหัวเข้ามานะครับเพิ่มหัวมาแล้วนะฮะค่าหัวทุกคนจะเริ่มต้นที่ เอ่อประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมเดี๋ยว นี่ หนึ่งพัน บาทเอ้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เพิ่มบอสใหม่นะครับเป็นบอสเห็ดนะฮะเป็นคุณเห็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นไหมฮะ นั่นแหละครับก็คือที่อยู่ของบอสเห็ดน่าจะเป็นดันเห็ดนะฮะ นะครับผมแล้วก็เพิ่มของใส่มาใหม่ก็คือหมวกเห็ดนั่นเองน้องๆนะนี่หมวกเห็ดเพิ่มอะไรครับผมหมวกเห็ดจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะฮะเร็วขึ้นอย่างมากขอใช้ว่าอย่างมากคือถ้า ถ้ามีดีเพราะมันสามารถใส่กับผ้าคลุมได้นะฮะน้องๆเดี๋ยวเราจะ ใส่ดูนะฮะเพื่อมันให้ดูนะเดี๋ยวใส่เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งแบบปกตินะเดี๋ยวปุ๊บผมจับก่อน อันนี้คือ อันนี้คือเดินนะนี่อันนี้ อันนี้คือวิ่งปกตินะฮะแล้วก็เดิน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 วิ่งต่างกันใช่ไหมพอเราใส่หมวกเห็ดปั๊บ แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะเท่าไหร่ไม่รู้นะเมื่อกี้ประมาณสักสี่พันมั้งนี่เห็นไหมดูนะอันนี้เดินนะฮะวิ่งครับอุ๊บเป็นไง ความเร็วฮะดู ของดีคุณของดีเลยเนี่ย ดูดีวิ่งอ้อมเกาะไปเดียวเองน้องๆแล้วก็มันสามารถใส่กับผ้าคลุมได้ เห็นไหมนี่มันใส่พร้อมกันได้ดูดิน้องๆหู เร็วมากดูอืมตัวเกียร์ดิฟอืม เร็วมากเอาเดี๋ยวน้องดูดิโอ้โหอันนี้ของดีนะฮะน้องน้องน้องๆคนมีนะฮะ มาเราไปดูบอสเห็ดกันดีกว่านะฮะวิธีลงดันเห็ดนะฮะน่าจะเป็นดันเห็ดนะฮะดูแล้วนะฮะแนะนำให้ทุกคนแนะนำให้มีเคียวนะฮะนี่เคียวแล้วก็แนะนำให้อัพเอ่อค่าดาบตันค่าเลือดเยอะๆนะฮะเพื่อให้ไปสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นเพราะแม่ง มันมันตีแรงมากนะฮะตีแรงมากนะครับมา วิธีไปนะก็คุณเห็นเกาะด้านหน้าไหมฮะเกาะลอยฟ้าด้านหน้านะฮะ นั่นแหละครับก็คือเอ่อตรงที่เราจะวาร์ปไปเพื่อเข้าเอ่อกรอบสี่เหลี่ยมเพราะกรอบสี่เหลี่ยมยังเข้าไม่ได้นะผมเราต้อง ไปที่เกาะลอยฟ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย
Let's go.
โอเคครับผมนี่ คุณเห็นนี่ไหมครับนี่ให้เข้าไปนะแนะนำให้ให้หาคาราตี้มนุษย์เงือกถ้าเลือดเราแบบไม่มากนะไม่ถึงหมื่นนะแนะนำให้ใช้ skill Z นะครับพุ่งไปชกพุ่งแบบวิ่งเข้าไปพุ่งไปชกหรือว่าจะใช้ dance หรือว่าใช้ไซโซไปหามันเพื่อไปทำเพื่อง่ายคือเพื่อให้เคียวตีเร็ว เพื่อให้เคียวตีเร็วสุดด้วยนะผมพุ่งปุ๊บเห็นไหม เอาเห็นแล้วเนี่ยตรงนี้ แล้วก็พยายามตีเร็วที่สุดนะฮะตีแบบ ทำไมได้ให้ตัวเองตีตีโดนตอนมันกดใช้ skill ดูนะเห็นไหมดูดิเลือดเราจะเด้งสู้มันนะฮะเห็นไหม มันมันจะผลักเราออกด้วยนะเพราะว่าบอสเคียวบอสเห็นนี่อึดนะฮะโหดมากนะฮะ เลือดไม่ถึงหมื่นหรือว่าเลือดไม่ถึงสองหมื่นสามหมื่นอ่ะคือตายได้นะดูดิมันผลักเราออกนะคือเราเราต้องขยับไปใกล้มันเพื่อตีมันนะฮะน้องๆตีดอกละพันนะฮะเลือดเยอะมากนะฮะแนะนำให้มีเคียร์อัปเดตอัพให้ตันนะครับเห็นไหมดูดิ มันสร้างเสียหายประมาณสักเก้าพันมั้งเพราะว่าเลือดเก้าพันผมตายเลยเว้ยเลือดเก้าพันก็ไม่เก้าพันก็หมื่นหนึ่งเนี่ยที่มันสร้างความเสียหายให้ใส่ใส่เรานะฮะ นี่เห็นไหม คือเราคือเราต้องเข้าใกล้เพื่อตีมันเลยนะฮะก็มีประมาณนี้นะผมอัปเดตทั้งหมดอ๋อแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะฮะผมที่เขาเพิ่ม เอ็น พี ซี มาใหม่นะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี นี่อิทาจิเป็นเอ่อตัวรีของนะฮะที่ผมไปแปลมาคือรี รีของนะฮะรีของอ้าวชิบหายแล้วลงกดเฮ้ยอย่าเสียนะ โอเคน่าจะเป็น เอ็น พี ซี เอาไว้หลอกควายนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้อัปเดตทั้งหมดนะผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า